คนเลาะฟ้า
ผืนป่าลึกลับในสมัยก่อน ที่เจ้าของเรื่องได้รับฟังมาจากปู่ย่าตายาย ที่เรียกป่าแห่งนี้ว่า ป่าเขาหลง หรือดงเขาหลง แล้วแต่จะเรียกขานกัน ซึ่งปัจจุบันไม่หลงเหลือร่องรอย ที่บ่งบอกว่าเคยเป็นป่าดงมาก่อน เพราะกลายเป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่ไปแล้ว มีเพียงวัดเท่านั้นที่ยังหลงเหลือมาจนถึงทุกวันนี้ และเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วย ป่านั่นเป็นที่เล่าลือกันมาตั้งแต่ เริ่มมีชาวบ้านอพยพมาตั้งถิ่นฐานใหม่ๆ ว่ามีความลึกลับเคียงคู่มากับวัด มีคนหายเข้าไปในป่าโดยที่ไม่ได้ออกมาอีก หลายต่อหลายรายด้วยกัน พร้อมๆกันก็มีชาวบ้านหลายรายที่เห็นเสือลายพาดกรเดินเข้าออกมาจากป่าท้ายวัด แล้วหายตัวไปในวัดแห่งนั้นเสียเฉยๆ โดยไม่มีใครรู้ว่าหายไปไหน หรือบางครั้งก็เดินออกมาจากวัดหายเข้าไปในป่า โดยไม่รู้ว่าเกี่ยวพันอะไรกับคนที่หายไปอย่างลึกลับหรือไม่ เพราะไม่มีใครกล้าที่จะตามเข้าไปดูแม้แต่คนเดียว ทำได้แค่บอกต่อๆกันไว้ ทั้งชาวบ้านและผู้ที่อพยพเข้ามาอยู่ใหม่ๆ ว่าอย่าหลงเข้าไปในป่าแห่งนั้นเด็ดขาด แต่ก็ไม่วายมีบางคนอยากลองของ เพราะว่ามีสัตว์ป่าอยู่มากมายให้ล่า เพราะไม่เคยมีการล่วงล้ำบุกรุกเข้าไปมากนัก ความอุดมสมบูรณ์จึงยังคงอยู่ และปกปิดความลึกลับไว้อย่างเงียบๆ เพื่อรอคนพวกนั้นที่ไม่เชื่อคำเตือน ถึงภัยอันตรายที่ซ่อนเร้นอยู่ รวมทั้งน้องชายของหนึ่งในครอบครัวที่ย้ายมาใหม่ ที่มีพี่ชายพี่สะใภ้และหลานสองคน พ่อแม่ของพี่น้องคู่นี้ได้เสียไปหมดแล้ว เลยเหลือเพียงแค่สองคนพี่น้อง ซึ่งพี่ชายได้มีครอบครัวมาก่อนแล้ว จึงได้ดูแลน้องชายเรื่อยมา จนโตเป็นหนุ่มและได้ย้ายมาทำมาหากินที่นี่ เนื่องจากบ้านเดิมนั้นแห้งแล้งกันดารมาก ป่าแห่งนี้เขียวชอุ่มร่มรื่น แถมยังพบเห็นสัตว์ได้มากมายที่นี่ จึงได้เดินเข้าไปสำรวจดู จนล่วงเลยเข้าไปลึกแบบไม่รู้ตัว และหายตัวไปในที่สุดเหมือนกับอีกหลายๆราย พี่ชายรู้สึกเป็นห่วงน้องชายมาก เกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้น จึงได้ไปขอข้อมูลเกี่ยวกับป่าแห่งนี้จากชาวบ้านที่มาอยู่ก่อนแล้วหลายราย จนได้รู้ว่าป่าแห่งนี้นั้นน่ากลัวกว่าที่ได้ยินจากคำเตือนมาก่อน ตอนที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ๆ แต่ตัวพี่ชายเองนั้นเคยเข้าป่าไปล่าสัตว์กับพ่อมาบ้าง เมื่อสมัยที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ และชำนาญเรื่องอาวุธปืนมามากพอตัว เรื่องลึกลับต่างๆในป่าก็เคยได้ยินมาบ้าง จากพ่อและคนเฒ่าคนแก่ที่เล่าให้ฟัง แบบไม่ค่อยจะสนใจมากนัก เพราะคิดว่ามันห่างไกลจากชีวิตตนเองมาก ที่จะมีโอกาสได้เข้าไปพบเจอด้วยตัวเองได้ แต่ครั้งนี้ มันคงจะมีประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยเพราะชีวิตน้องชายอาจตกอยู่ในความยากลำบากไม่มีชาวบ้านคนไหนที่จะอาสาเข้าไปช่วย เพราะต่างก็รู้กันดีว่าอาจจะไม่รอดกลับมา เพราะไม่มีใครรู้ว่าในความลึกลับนั้นมีอะไรซ่อนอยู่และยังมีเสือที่เข้าออกป่าได้อย่างสะดวกอีกด้วยโดยที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนอย่างไร ทิดสันที่เป็นพี่ชายจำเป็นต้องเข้าป่าไปพาน้องชายกลับออกมาให้ได้แม้ไม่มีใครช่วยก็ตาม ปืนลูกซองยาวของพ่อคงจะใช้เพื่อปกป้องลูกชายที่เหลือกันแค่สองคนให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้กลับออกมาได้ทั้งสองคนเช่นกัน ทิดสันเดินเท้าเข้าป่าไปทางหลังวัดที่น้องชายหายเข้าไปและมีชาวบ้านเคยเห็นเสือเข้าออก เพราะเกรงว่าเสืออาจจะเป็นตัวทำร้ายให้น้องชายจนหายตัวไป พอหลุดเข้าไปในป่าก็ให้รู้สึกแปลกใจเพราะสภาพป่าเกิดเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันไม่เหมือนกับป่าลับแลที่เคยได้ยินมาจากปู่ย่าตายายแต่มันอึมครึมเหมือนกับเกิดจากการกระทำของผู้มีวิชาอาคมหรือเกิดจากอาคมนั่นเอง ไม่มีแสงอาทิตย์ไม่มีแสงจันทร์มันมืดมิดกระทันหันพอให้เห็นได้ไม่มากนัก หันกลับหลังไปก็ไม่เห็นทางที่เดินเข้ามาแล้วมีแต่ความมืดมิดสลัวสลัวเท่านั้นปืนกระชับอยู่ในมือตลอดเวลาปากก็พร่ำบ่นคาถาอาคมสารพัดที่พอจะจำได้บ้างไม่ได้บ้าง จากที่พ่อสอนมาบ้างปู่สอนมาบ้างไม่เคยคิดว่าจะได้ใช้มาก่อนเลยในชีวิตมีเพียงบทสวดอิปิติโสเท่านั้นที่ท่องได้อย่างลื่นไหลเลยจับเอาบทสวดอิปิติโสนี่เป็นบทสวดในใจไปตลอดทางเสียงแปลกๆดังสะท้อนมาและเลยไปอย่างหลอนๆจะว่าเสียงสัตว์ก็ไม่ใช่ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นอยู่จุดไหนตรงไหนแล้วเคลื่อนตัวเข้าไปเรื่อยๆแบบไม่มีจุดหมายอาจจะเป็นอันตรายได้ ชักมีดอีเน็บที่พกติดเอวมาด้วยเฉือนเอาเถาวัลย์ไม่ใหญ่มากนักใกล้ๆตัวอย่างแผ่วเบาม้วนเป็นมัดคล้องไหล่แล้วปีนขึ้นต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆเมื่อขึ้นไปสูงพอที่จะปลอดภัยแล้วก็ฟันเอากิ่งก้านที่ยื่นออกไปหาต้นข้างๆออกมาวางซ้อนกันไว้ที่ง่ามใหญ่ๆ กันงูเงี้ยวเลื้อยข้ามมาลัดหรือกัดตายได้เอาเถาวัลย์มัดลังไว้ให้แน่นหนาเป็นนั่งห้างทำให้นั่งอยู่ได้อย่างสบายไม่ต้องกลัวตกเสียงเคลื่อนไหวของทิดสันที่อยู่บนห้าง ดังเข้าไปในโสตประสาทของใครบางคนที่อยู่ไม่ไกลมากนัก แต่ไม่กล้าจะส่งสัญญาณอะไรเพราะไม่รู้ว่าทิดสันนั้นเป็นคนหรืออะไรแน่แต่ก็อดไม่ได้ที่อยากจะรู้เพราะตนนั้นติดอยู่บนต้นไม้มาได้วันกว่าแล้วจนแทบจะหมดเรี่ยวหมดแรงแต่ยังไงก็ไม่กล้าลงไปเป็นเหยื่อของเสือเด็ดขาดแต่เสียงฟันไม้ตัดไม้ทำให้รู้ว่าต้องเป็นคนแน่ๆจึงร้องเรียกมาจากยอดไม้ที่อยู่อีกด้านห่างออกไปว่าใช่คนหรือไม่ที่ตัดกิ่งไม้เมื่อครู่เสียงนั้นทิดสันจำได้แม่นยำว่าเป็นเสียงของน้องชาย รีบร้องตอบไปอย่างดีใจนั่นไอ้ทิดสินใช่ไหมข้าทิดสันพี่ชายเอง ทิดสินดีใจรีบร้องตอบกลับมาว่าใช่ทิดสันนั้นดีใจเป็นอย่างมากที่น้องชายปลอดภัยและบอกให้น้องชายรออยู่ที่นั่นเดี๋ยวจะลงไปรับสินก็ร้องบอกพี่ชายว่าให้ระวังเสือด้วยมันคงจะแอบซ่อนอยู่ไม่ไกลจากแถวๆนี้ทิดสันรีบปีนลงจากห้างและท่องบนอิปิติโสไปด้วยไม่หยุดเพราะดูเหมือนจะได้ผลเป็นอย่างดีถ้าเสืออยู่บริเวณนี้จริงมันก็ไม่กล้าเข้ามาทำร้ายปืนก็มีส่วนที่อาจจะทำให้เสือกลัวได้เหมือนกัน จนไปถึงต้นไม้ที่น้องชายปีนขึ้นไปนั่งกอดอยู่เป็นเกือบสองวัน และพากันมาที่นั่งห้างของทิดสันได้สำเร็จ โดยที่มีบางอย่างแอบมองอยู่แต่ไม่กล้าออกมาเห็นสินน้องชายเล่าทุกอย่างให้ฟังว่าตอนที่เข้ามานั้นรู้สึกว่าป่ามันเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันและมีเสียงเสือร้องคำรามอยู่ไม่ไกลมากนักด้วยความที่ยังหนุ่มแน่นจึงรีบปีนหนีขึ้นต้นไม้อย่างรวดเร็วลอดคมเขี้ยวของเสือที่เกือบจะมาทันตอนที่ปีนต้นไม้อยู่มันเดินวนเวียนอยู่เป็นวันไม่ยอมไปไหนลงจากต้นไม้ก็ไม่กล้าจะลงจนเห็นว่ามันเดินวนเวียนหายไปแถวๆนี้เองทั้งสองพี่น้องนั่งอยู่บนห้างเพื่อมองหาทางออกไปจากป่าแห่งนี้ให้ได้ คงจะไม่มีแจ้งมีสว่างเกิดขึ้นแน่ไม่รู้ว่าเวลาเท่าไรแล้วเริ่มมีเสียงกรีดร้องเหมือนกับเสียงคนดังลอยมาแล้วก็เลยผ่านไปเป็นช่วงๆเหมือนเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดและเสียงฝีเท้าของบางอย่างก็ใกล้เข้ามา ทิดสินกระซิบเบาๆบอกว่าต้องเป็นเสือแน่ๆแต่ทิดสันเอาปืนมาด้วยมันคงจะไม่รอดเหมือนกับคราวที่แล้วแต่เสียงฝีเท้านั้นกลับกลายเป็นร่างของคนแถมเป็นพระสงฆ์อีกด้วย ที่เดินมาหยุดใต้ห้างของทั้งสองคนสร้างความแปลกใจให้กับสองพี่น้องมากพระรูปนี้แงนมองขึ้นมาบนนั่งห้างเหมือนรู้มาก่อนว่ามีคนอยู่บนนั้นและร้องเรียกให้ลงไปด้านล่างบอกว่าเข้ามาช่วยเพื่อจะพาออกไปจากป่าแต่ทิดสันแปลกใจว่ารู้ได้ยังไงรู้ก็น่าจะมาช่วยก่อนที่จะปีนขึ้นต้นไม้มาบนนั่งห้างแล้วจึงได้ยกปืนขึ้นเล็งไปที่พระทันทีโดยไม่พูดพร่ำอะไรพระรูปนั้นสะดุ้งถอยหลังกรูดมองตาขวางทิดสันมั่นใจแน่ว่าไม่ใช่คนจึงสับไกทันที ปัง กระสุนปืนพุ่งเข้าเต็มหน้าอกกระเด็นหงายหลังพึง เสียงร้องโหกออกมาดังลั่นร่างเปลี่ยนไปเป็นเสือโคร่ง ลุกขึ้นรีบวิ่งหนีตายไปทันทีท้องฟ้าและบรรยากาศที่อึมครึมกลับสว่างขึ้นมาทันทีเหมือนกันทั้งคู่รีบปีนลงจากห้างวิ่งออกไปทางเดียวกับเสือลายพลาดก่อนนั่น เพราะจำได้ว่าเป็นทางออกมาทางท้ายวัดมีรอยคราบเลือดแดงเป็นทางออกไปด้วยจนพ้นแนวป่าออกมาก็เห็นวัดอยู่เบื้องหน้า รอยเลือดหายเข้าไปในเขตวัด ยิ่งสร้างความสงสัยให้กับสองพี่น้อง จนตามมาพบเข้ากับร่างไร้วิญญาณ นอนมรณภาพอยู่ในกุฏิของพระรูปหนึ่ง ที่ทั้งร่างนั้นลายไปทั้งตัวไม่ต่างจากเสือ เลือดแดงฉานอาบไปทั่วร่าง ชาวบ้านที่ได้ยินข่าวต่างก็พากันเข้ามาดู และโจษจันกันไปต่างๆนานา ว่าป่าที่ว่าลึกลับนั้นคงจะเกิดจากอาคมของพระรูปนี้ เพราะหลังจากนั้นมาก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเกิดขึ้นอีก
ไว้พบกันใหม่ <laughs>